Hi สวัสดีนะคะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog Week นะคะ ครั้งแรกของเราเลย ก็อาทิตย์นี้เนี่ย <coughs> เรา ไปรับงานด่วนมาเนาะก็คือเพื่อนเราอ่ะชวนไปทำ เกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรการถ่ายวิดีโอนะคะ การทำเครื่องดื่ม พวกแบบคล้ายๆ เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่อยู่ใน YouTube อะไรเงี้ย ซึ่งมันน่าสนใจมาก ประกอบด้วยเราเหลืออีกหนึ่งอาทิตย์ที่จะเปิดเทอมถูกไหม ไม่มีอะไรทำก็เลยโอเค รับงานนี้นะคะ ก็จะไปพาดูว่าแต่ละวันเนี่ยเราไปทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็ ช่วงเนี้ยเราเพิ่งไปเอ่อ เราเพิ่งไปผ่าฟันคุดมาฝั่งนี้ แล้วทุกคนสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่อะไรวะไม่คาดคิด เออ ก็คือเราไม่ปวดเลยเว้ย คือเราไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดอะไรเลยตั้งแต่เราผ่ามา คือเรา คือเรากังวลไปเองว่ามันจะปวดมันจะเจ็บอะไรเงี้ย แต่ความจริงคือไม่เป็นอะไรเลย อาจจะมีอาการแบบปวดๆแบบ แต่มันมันน้อยมากจนไม่รู้สึกอะไรเงี้ย เออ ก็คือถือว่าเป็นโชคดีของเรามากนะคะ ก็คือ เป็นการผ่าฟันคุดครั้งแรก อันเนี้ยคือยาที่ต้องกินอะทุกคน ทั้งยาเจ็บคอแล้วก็แบบยาผ่าฟันคุดอะไรเงี้ย แล้วคือมันเยอะมากแล้วแบบ เราแทบจะเป็นบ้าไปแล้วนะคะ คือต้อง กินข้าวแล้วก็กินยา แล้วข้าวกินอะไรได้บ้างก็แค่โจ๊ก คือทุกคนเรากินโจ๊กมาหลายมื้อมาก แล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบเราเบื่อแล้ว เราอยากกินหมูกระทะ เราอยากกิน ชาบู เราอยากกินหมูกรอบ เราอยากกินหลายๆอย่างที่เราไม่ได้กินนะคะ เสียใจก็ไม่เป็นไรหรอก ก็รอมันหายนะคะ อืม ยิ่งกว่า จะเสร็จไหมเนาะวันเนี้ย
จะเสร็จไหมคะอีเหี้ย
A few moments later.
โอ้เด็กมันดูเนาะ กรุบกรอบ
คือคือไอ้สัส
Ah, all right. Let's do this.
Oh, my friends don't care about everything as long as you got a story to bring. We'll take you along, take you along, take you along to some other places. We drive towards the other horizon, maybe to spend a couple hundred till we run out, till we run out, till we run out of paper and change. Though tell me if I'm starting to think so recklessly, I may just write a letter home to say goodbye to everyone and oh, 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 welcome to the show. Come and see the world in a different light and capture it with our own eyes Go, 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 go. Take a risk and go, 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 go. I just hope that I remember this, 'cause one day it is something I will.
ไม่ขังแล้ว
ออมเราแม่หน้าแม่ก็
ก็คืออีน้ำมาเล่าให้ฟังใช่ไหมพ่อแม่มันอะไปนั่งเฝ้าดู แล้วช่วงนั้นอะไปช่วงแมงมัน แล้วก็คือแม่อีน้ำมาคิดว่ามดง่ามอะคือแมงมัน
อ่ะแมงมันเป็นจะไดโชว์ภาพ
ปึ้ง
อืมแล้วมดงานเป็นจะได
ปึ้ง ปึ้ง
อ่ะปึ้งโอเคต่อ
ปึ้ง ก็คือมดง่ามมันจะสีดำๆแมงมันอาจจะสีแดงแล้วมีปีก แล้วแม่มันอาจจะตัวน้อยๆก็คือ
อืม
หูที่แม่อีน้ำไปเฝ้าอะมึงก็คือเป็นหูมดง่าม
อืม
มดง่ามก็บุญออกมาแม่อีน้ำก็กีบ กีบ
และแม่น้ำกะ
เอาไปทอดกินแล้วขางเวอร์
เพราะว่านึกว่าเป็น
แมงมัน
<laughs> แต่ความจริงคือเป็น
มดงาม มดงามตัว
And it's like me can learn to be human too. Oh, I wanna be like you.